ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำสเต็กง่ายๆนะคะ สเต็กง่ายๆแบบบ้านๆของกบเองนะคะ มาดูกันนะคะว่ากบมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อนะคะ ที่กบได้มา2ชิ้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นเนื้อสเต็กนะคะ แล้วก็ผักก็มีแค่ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ เพราะว่าพวกเราก็ไม่ทานผักเยอะนะคะ <laughs> แล้วก็ ก็จะมีเกลือ มีพริกไทยนะคะ มีเนยนะคะ อันนี้กบไม่แน่ใจว่าสามีเขาจะใช้หรือเปล่า แต่ปกติเขาก็จะกินกับซอสอันนี้นะคะ A1 นะคะ แค่นั้นนะคะ ของคุณสา แต่กบชอบอันนี้มากกว่านะ จริงๆก็สามารถกินกับแฮม กินกับอะไรได้หลายอย่างนะ แต่กบชอบอันนี้กินกับทุกอย่างเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็น สเต็กหรือว่าแฮมหรือว่าอะไร แต่สามีกบเขาไม่ชอบนะ ส่วนอันนี้ก็คือกบทำแล้วนะ มันนะคะ มันใส่ ต้มนะคะ พอสุกแล้วกบก็ใส่ พริกไทยนะคะ แล้วก็เนยนะคะ เกลือนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็คือเนื้อที่กบจะ ทำนะคะ กบก็จะใช้ส้อมนะคะ จิ้มจิ้มสักนิดนึงนะ กบก็ทำแบบบ้านๆ แล้วก็ทำแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ที่กบทำนะ <laughs> ไม่ทำอะไรยากนะ เพราะว่าครัวของกบนี่ไม่ต้องทำอะไรยาก ทำแบบง่ายๆ ก็ เอาเกลือใส่ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่ากลัวมันเค็มนะคะ ใส่พริกไทย จริงๆมันมีไอ้นั่นน่ะ กบชอบมันหมด กบก็เคยซื้อมาแล้วมันหมดเขาเรียกอะไรอะ อะไรอะที่เรา ผงอะ ผงแบบสำเร็จรูปนะคะ เพื่อนๆมันจะเป็น ผงที่แบบว่า
สเต็ก
ผงสเต็กใช่ สีฝั่งนี้มันนี่นิดนึง คือผงสเต็กอะกบเคย ไม่ใช่กบเคย กบทำแล้วมันหมด แล้วก็เลยไม่ได้ซื้อมา ก็เลยไม่ได้ซื้อมาเพิ่มนะ วันนี้ก็ไม่เป็นไร ทำแบบนี้ก็พอ ยังไงก็สาเขาก็ชอบกินกับ A1 ของเขาอยู่แล้ว โอเค แล้วก็ใส่ กบเพิ่มนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกนะ สักหน่อยนึง เพิ่มเข้ามานะ ขอยืมน้ำมันมะกอกตรงนี้หน่อย <laughs> อีกชิ้นหน่อย <laughs> เห็นไหมกบบอกเพื่อนๆแล้วว่ากบทำอะไรแบบง่ายมากมันเยอะไงกบก็เลย ขอแตะๆหน่อย โอเคค่ะแล้วกบก็ได้ทำการ นี่ หน่อไม้ฝรั่งกบก็ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ ไปในนี้1 คัพ ใส่นี้ลงไปเลย1 ซอง ต่อน้ำ1 คัพ ทำแบบง่ายๆ แต่คนเขาก็นิยมกินใช่ไหมที่รัก
Yes, ma'am.
แต่ที่รักไม่ชอบใช่ไหม
ชอบครับ
<laughs> ไม่ชอบเพราะหนูไม่เคยเห็นที่รักกินเลย หนูเคยเห็น
ทำให้เองก็ ชอบครับ
ไม่ชอบครับโอ๊ยทำไมมันหมดยากจังเลยดิ <laughs> โดนสามีบ่นนะคะ กลัวเพื่อนๆเวียนหัว ทำไมเมื่อไหร่จะเทหมดสักทีดูดิ กบก็จะนี่ค่ะก็ละลายเขา แล้วก็พอเขาเดือดก็ปิดเตานะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เสร็จแล้วนะคะน้ำ อะไร
เวว
เกรวี่นะคะปิดเตานะคะก็เสร็จแล้วโอเคค่ะ
ี
กบก็จะเทใส่ลงไปในนี้ เรามาย่างเนื้อกันเลยนะคะกบก็เอาเนย ทากระทะสักนิดนึงนะคะ ทำแบบง่ายๆสไตล์กบเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เอาเนื้อลงไปเลยค่ะ เก็บที่ไปสักนิดนึงนะคะ จะใส่ แบบนี้ไปเลย ทำง่ายๆนะคะ ทำแบบง่ายๆไปเลยนะคะ ท่านผู้ชม มีดบาดมือ <laughs> ต้องรีบถ้าเขาได้ยินถ้าเขาว่ากบเปิดกล้องเนี่ยเขาไม่กล้าบ่นกบนะ แต่พอปิดกล้องนี่โอ้โหบ่นนะคะกบต้องรีบเปิดกล้อง <laughs> ไม่งั้นน่ะ แล้วเขาจะบ่นกบนะ อยู่ด้วยกันนานก็ต้องรู้นิสัยกันเนาะเพื่อนๆจ๋า ย่างย่างย่างค่ะ กบจะเอาชิ้นนี้ให้สาวชิ้นนี้ สาของกบจะกิน แบบว่า ไม่สุกนะเพื่อนๆจ๋า เขาจะกินแบบไม่ค่อยสุก แต่ของกบนี่ต้องสุกหน่อย หน่อไม้ฝรั่งนี่ ไม่ต้องให้มันสุกมากเนาะ เอาให้มันพอแบบว่า อันนี้ก็พอกบว่า ยัง โอเคค่ะ สาของกบบอกว่าพอแล้วของเขา กบก็จะตักออกนะคะ พอแล้วใช่ไหมที่รัก นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของคุณสานะคะ อันนี้ก็ของกบนะคะ ของกบอยู่นี่ แล้วก็จะกบก็จะราดด้วยซอสนี่ ชื่อซอสว่าอะไร
Gravy. My name is Gravy.
แล้วสามีก็เขาก็กินกับ A1 นะคะ ส่วนเครื่องดื่มของสาก็สไปซ์นะคะ ของกบก็เป็น น้ำ <laughs> อันนั้นวิตามินพีชนะคะ ชมดอกกุหลาบสวยๆของกบค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋ามาทานสเต็กด้วยกันกับกบนะคะ เป็นสเต็กบ้านๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปแล้วมาทานด้วยกันกับกบค่ะ เพื่อนๆจ๋าแค่นี้ก็ happy แล้วนะคะ มีความสุขแล้วนะคะสำหรับเราสองคนเนาะโอเคไปแล้วบ๊ายบายเข้ามาอีกค่ะ เห็นอยู่มุมกล้องค่ะ
แซ่บแซ่บอีหลี
ต้องใส่นี่ตลอดนะคะ มันเผ็ด มันเป็นซอสเผ็ดใช่ไหมดิลัน สามีกบอ่ะ เขาเป็นคนเผ็ดนะเนี่ย เป็นคนเผ็ด เป็นคนกินเผ็ด hot นะคะ hot sauce นะคะ นี่เนี่ยของเขา โอเค ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วมาชมดอกกุหลาบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดอกกุหลาบที่สามีซื้อให้กบนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันพิเศษนะคะ สามีก็ซื้อให้
Yes,
<laughs> โอเค ไปแล้วจ้า